ดูดวงประจำวันที่ 11 กันยายน ถึง 17 กันยายน 2566 ราศีกุม ผู้ที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ท่านควรไปพบกับญาติผู้ใหญ่ที่กำลังป่วยอยู่ในขณะนี้ ด้วยโรคเรื้อรังบางอย่าง เพราะจะช่วยให้ท่านมีกำลังใจ ให้มีอาการดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ การเงิน มีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องก็จริง แต่ก็มีบางส่วนไม่เป็นไปอย่างที่คิด ต้องเข้าไปเจรจาต่อรองมากขึ้น ก็พอจะช่วยให้ได้มาเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่ง่ายในเวลานี้ โชคลาภ การเปิดรับกับข้อมูลในแหล่งใหม่ๆ จะเพิ่มโอกาสดีๆ ให้ท่านมากกว่าเดิม ในการได้รับโชคลาภที่ไม่เคยได้มาก่อน งานต้องกล้าที่จะตัดสินใจ และยอมละทิ้งบางอย่างที่อยู่กับท่านมานาน แต่กำลังกลายเป็นปัญหา เพื่อไม่ให้เกิดการลุกลามบานปลายและแก้ไขไม่ได้ ความรักกล้าที่จะพูดความในใจ มีแต่ผลดีที่จะตามมา และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปด้วยกัน สุขภาพ หากรู้สึกปวดท้องลึกๆ อย่านิ่งนอนใจควรพบแพทย์เพื่อวินิจฉัย ตั้งแต่แรกก็ไม่มีอะไรน่ากังวล